Happened to all the men on this planet. Every thought in our heads on display.
Where are all the women?
สปอยครับ สปอยครับ Major Group แจกบัตรชมภาพยนตร์จำนวน หนึ่งร้อย ใบต่อวันครับ กับกิจกรรมโหวตศึกสุดยอดหนังแห่งปี ศึกนี้คุณคือผู้ตัดสิน ร่วมสนุกได้ทุกวันครับ ทั้งหมด สาม ช่องทาง Facebook Twitter และทาง Instagram ยิ่งเยอะช่องทางยิ่งมีสิทธิ์มาก พร้อมประกาศผลหลังโหวตแต่ละคู่ในทุกวันตลอดทัวร์นาเมนต์เป็นเวลาแข่งขันทั้งหมด แปด วัน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Major Group ครับ ยังมีรางวัลใหญ่พิเศษสุดแอบรออยู่ด้วย ห้ามพลาดทีเดียวครับ <laughs> สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นะครับ เอามาพูดคุยกันเป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับ ที่นี่ทีเดียว Major Group นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาว่ากันด้วยตัวอย่างของหนังที่สร้างขึ้นมาจากงานเขียน หรือว่านิยายแนว young adult นะครับ จริงๆ พอบอกว่า young adult เนี่ย มันก็ครอบคลุมไปทุกแนวนะครับ เป็นนิยายสำหรับวัยรุ่นวัยรุ่นตอนปลายๆผู้ใหญ่ตอนต้นๆ แล้วก็สามารถเป็นได้ทุกแนวครับ ไม่ว่าจะเป็นโรแมนติก comedy ดราม่า horror อะไรก็ตามครับ แต่ young adult ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้ ผมว่าประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะเป็น young adult ที่อยู่ในแนว post apocalypse ครับ อย่างที่เราเคยเห็นหนังก่อนหน้านี้นะครับ young adult แนว post apocalypse ก็มีทั้ง maze runner นะครับ divergent หรือสุดฮิตเลยครับ The Hunger Games ก็เป็น young adult ที่อยู่ในแนวทางของ post apocalypse เหมือนกันครับ แต่สำหรับตัวอย่างหนังที่เพิ่งจะเปิดออกมาให้เราได้เห็นนะครับ มาจากนิยาย young adult แนว post apocalypse ที่มีชื่อว่า ChaosWalking ครับ คือจริงๆ พอบอกว่าเป็นนิยายเรื่อง ChaosWalking เนี่ย หลายคนพออยากจะไปอ่านไปตามหาในร้านหนังสือเนี่ย อาจจะหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าไอ้ชื่อ ChaosWalking เนี่ย มันเป็นชื่อของชุดนิยายที่ประกอบไปด้วย สาม เล่มครับ โดยนิยายเล่มแรกในชุดใช้ชื่อว่า The Knife of Never Letting Go นะครับ ชื่อไทยเนี่ยแปลง่ายๆ แบบถ้าไม่รู้มาก่อนหาไม่เจอนะครับ <laughs> ว่าเป็นชุดนี้ ชื่อไทยก็คือนิยายที่ใช้ชื่อว่ามีดของทอสนั่นเองครับ เรื่องหนังสือนิยายเราไม่ต้องมายุ่งมากนะครับ เรามายุ่งกันที่ตัวอย่างหนังดีกว่า ใครเคยได้ยินชื่อ ChaosWalking มาก่อนหน้านี้แล้วพอสมควรเนี่ย น่าจะพอคุ้นๆครับว่ามันคือหนังฟอร์มใหญ่เรื่องใหม่ที่แสดงโดย สอง นักแสดงนำที่มาจาก สอง จักรวาลใหญ่แห่งจักรวาลภาพยนตร์ครับ นั่นก็คือทอม ฮอลแลนด์ สไปเดอร์แมนหรือว่าปีเตอร์ ปาร์เกอร์จาก Marvel Cinematic Universe ครับ และเดซี่ ริดลีย์นะครับ เรย์จาก Star Wars นั่นเองนะครับอ้าว เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับว่า ChaosWalking ตัวอย่างฉบับแรกเขาเปิดเผยให้เราเห็นอะไรบ้างครับ ตัวอย่างเปิดมาด้วยการให้เราเห็นภาพกระสวยอวกาศครับกำลังตกลงมาสู่ดาวดวงหนึ่งครับเป็นดาวที่มนุษย์เพิ่งจะมาตั้งถิ่นฐานใหม่ๆ ก็เลยมีคนอยู่ไม่มากนักครับอาศัยกันอยู่ในเมืองที่อยู่ในดาวดาวนี้นะครับกับเมืองที่ชื่อว่า Prentice Town นั่นเองครับตัวอย่างดำเนินไปให้เราเห็นตัวละครตัวแรกนะครับเธอชื่อว่าวิโอลาครับตัวละครวิโอลาเนี่ยแสดงโดยเดซี่ ริดลีย์นะครับเธอมาพร้อมกับกระสวยอวกาศ แต่กระสวยไม่น่าจะตกลงอย่างเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับวุ่นวายพอสมควรนะครับจากที่เราเห็นในตัวอย่างครับทันทีเธอได้เจอกับตัวละครที่อยู่บนดาวเป็นตัวละครแรกครับนั่นก็คือตัวละครของทอม ฮอลแลนด์ครับแกชื่อว่าทอดครับทอดก็คือชื่อของไอ้มีดของทอดนิยายฉบับไทยนั่นแหละครับโดยนอกจากทอดปรากฏตัวมาในตัวอย่างอย่างรวดเร็วนะครับอีกหนึ่งตัวละครที่ปรากฏมาพร้อมๆกันก็คือตัวละครของแมดแมคคินเซนนั่นเองนะครับแมดแมคคินเซนเพิ่งจะเป็นข่าวใหญ่โตฮะในวงการภาพยนตร์นะครับแกคือคนที่จะมารับบทเป็นเกลเลิร์ตกรินเดลวัลด์แทนจอห์นนี่เดปป์นั่นเองครับในหนังเรื่อง ChaosWalking เนี่ยแมดแมคคินเซนรับบทเป็นตัวละครที่ใช้ชื่อว่าเดวิดครับเดวิดเนี่ยเป็นนายอำเภอสุดโหดของ Prentice Town เลยครับด้วยการปรากฏตัวของตัวละครเดวิดหรือว่าตัวละครของแมดแมคคินเซนนะครับมันทำให้เราเห็นเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เป็นเงื่อนไขหลักของนิยายชุด ChaosWalking นะครับเพราะว่าในทันทีที่เจอวิโอลาเนี่ยเดวิดทักวิโอลาครับด้วยคำพูดที่ว่าเธอโชคดีที่รอดมาได้
We're lucky to be alive.
ใช่ครับเดวิดพูดโดยไม่ได้ขยับปากอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะนี่คือประเด็นสำคัญของ ChaosWalking ครับที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใน Prentice Town ครับแต่ว่าคนเนี่ยจะได้ยินความคิดของคนอื่นทันทีที่คิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเสียงขึ้นมาทันทีครับนั่นทำให้คนใน Prentice Town เนี่ยไม่สามารถปิดความลับอะไรกันได้ครับเรียกว่าคิดอะไรอยู่เนี่ยชาวบ้านรู้หมดครับไม่มีความเป็นส่วนตัวอีกต่อไปครับเรียกว่า Prentice Town กลายเป็นเมืองที่ไม่มีทางมีความลับหรือว่าความในใจอะไรได้ครับซึ่งเสียงของความคิดที่ว่านะครับใน ChaosWalking เขาอธิบายว่ามันคือพลังบางอย่างที่เรียกกันว่า The Noise ครับแล้วไอ้ The Noise ที่ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่กับคนที่อยู่ใน Prentice Town หรือว่าอยู่ในดาวดวงนี้ครับคนที่ตกลงมาจากดาวดวงอื่นหรือว่าเดินทางมาจากที่อื่นอย่างวิโอลาเนี่ยไม่มีความสามารถนี้ครับทันทีที่ตัวละครของทอสเจอกับวิโอลานะครับแน่นอนว่าแกเก็บความคิดเอาไว้ไม่ได้แล้วครับแกคิดทันทีเลยครับว่าเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงฉันไม่เคยเจอผู้หญิงมาก่อนนั่นเป็นการเปิดเผยความลับอย่างหนึ่งของตัวละครทอสนะครับว่าแกเกิดมาบน Prentice Town โดยที่แกไม่เคยเจอผู้หญิงมาก่อนครับหรือว่าเอาเท่าที่จำความได้เนี่ยทอสจำไม่ได้เลยครับว่าเคยเจอผู้หญิงตอนไหนบ้างนะครับแล้วยิ่งกว่านั้นครับเราก็ได้เห็นว่าไอ้พลังงานอย่าง The Noise เนี่ยนอกจากเป็นการคิดดังๆเนี่ยมันก็จะปรากฏออกมาเป็นภาพเป็นเงาเป็นควันอะไรแบบนี้ครับเรียกว่าเป็น visual ของ The Noise ที่เราได้เห็นใน ChaosWalking นั่นเองครับนอกจากตัวละครทอสวิโอลาเดวิสที่เราได้เจอนะครับเราก็ได้เจอตัวละครอื่นๆครับที่มาอยู่ใน Prentice Town เมืองที่วิโอลาเพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับแล้วก็เราเห็นเลยครับว่ามันเป็นดินแดนใหม่ที่มีองค์ประกอบค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับมีความเวิ้งว้างว่างเปล่ามีมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิต อาศัยอยู่ไม่มากนักนะครับไอ้เท่าที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยก็มีแค่ชุมชนที่ Prentice Town นั่นแหละครับที่เราได้เห็นว่ามีคนอาศัยอยู่นะครับแล้วนอกจากตัวละครเดวิดกับทอดที่วิโอลาได้เจอเธอก็ได้เจอกับตัวละครอื่นๆครับที่อาศัยอยู่ใน Prentice Town เหมือนกันครับ
It's so loud here.
We call it the noise. Happened to all the men on this planet. Every thought in our heads on display.
ตรงนี้นี่แหละครับที่ทำให้วิโอลาได้พบความจริงว่าเฮ้ย มันนอกจากเราซึ่งเป็นคนที่มาใหม่เนี่ยไม่มีผู้หญิงอาศัยอยู่ที่นี่เลยนี่หว่าหลังจากที่เธอคิดแบบนั้นได้นะครับเดวิดก็อธิบายให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าผู้หญิงเนี่ยไม่มีแล้วพวกเขาตายไปหมดแล้ว
Where are all the women?
They're dead.
แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงใน Prentice Town ตายไปหมดเนี่ยอันนี้จริงๆเป็นความลับนะครับ spoil ครับ spoil ครับ เพราะ The Noise มีผลเฉพาะกับผู้ชายทำให้ผู้ชายเริ่มไม่ไว้ใจผู้หญิงก็เลยฆ่าผู้หญิงหมดดาว โทษฮะคิดดังไปหน่อย <laughs> อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างไปบ้างนะครับว่าพอคิดแล้วมันเป็น The Noise ออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เสียงออกมาครับมันมีควันฟุ้งๆมันมีภาพออกมาด้วยแล้วก็ไม่ได้เป็นภาพแค่เล็กๆนะครับอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างครับว่าเป็นงูเป็นตัวเนี่ยพุ่งออกมาก็ทำได้นะครับแต่จริงๆแล้วในหนังเนี่ย The Noise มันทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องรอไปชมในโรงภาพยนตร์ครับ
He's stronger than he knows. Knows.
You better watch your noise.
Snake.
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 If those men catch you, they'll kill you.
ตัวอย่าง ChaosWalking เผยให้เราเห็นนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นแอคชั่นผจญภัยพอสมควรนะครับตัวละครต้องมีการเดินทางเพื่อหนีอะไรบางอย่างนะครับโดยชัดเจนครับคนที่จะต้องหนีเนี่ยก็คือตัวละครวิโอลาของเดซี่ ริดลีย์นั่นเองนะครับแล้วนอกจากหนีจากไอ้พวกคนที่อยู่ใน Prentice Town เนี่ยมันมีตัวละครที่เหมือนมนุษย์ต่างดาวแอบอยู่ในนั้นด้วยครับในตัวอย่าง ChaosWalking ให้เราเห็นแค่แวบๆนะครับเป็นตัวสีดำๆแล้วก็มันก็มีไอ้ The Noise ที่เป็นสีดำเหมือนกันครับเราเห็นในตัวอย่างเนี่ยมันฟัดกับไอ้ทอมฮอลแลนด์หรือว่าฟัดอยู่กับทอสอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็พอจะเผยให้เราเห็นหน้าของมันแวบหนึ่งเหมือนกันนะครับความลับของไอ้ตัวละครมนุษย์ต่างดาวในเรื่องเนี่ยคืออะไรตัวอย่างไม่ได้มีการบอกอะไรกับเราเลยนะครับแต่อย่างหนึ่งที่เขาบอกอย่างชัดเจนก็คือพวกของเดวิดกับคนที่อยู่ใน Prentice Town เนี่ยสุดท้ายแล้วเหมือนจะลงเอยได้ไม่ค่อยดีกับวิโอลาครับพวกเขาออกตามวิโอลาเพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยเขาอธิบายว่าพอวิโอลาไม่มี The Noise เนี่ยไม่มีใครรู้ความคิดของเธอเนี่ยเธอก็ดูจะเป็นตัวอันตรายสำหรับผู้ที่อยู่ใน Prentice Town ครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยวิโอลาเหมือนไปเจอความลับอะไรบางอย่างของ Prentice Town กับคนที่อยู่ในเมืองเข้าครับนั่นทำให้ตัวละครเดวิดของแมดส์ มิคเคลสันเนี่ยบอกกับคนอื่นบอกกับพวกที่อยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยว่าเอาตัวเธอมาให้ได้ก่อนเธอจะไปบอกมันเรื่องพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นเนื้อหาของหนังนะครับซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นเธอไปรู้ความลับอะไรเนี่ยอันนี้คงจะต้องไปดูในหนังครับแต่อีกหนึ่งความลับที่มีการเปิดเผยมาในหนังแล้วก็น่าสนใจเหลือเกินเนี่ยก็คือ วิโอลาเธอเดินทางมาด้วยกระสวยตัวคนเดียว แต่พวกพ้องน้องพี่ของวิโอลาน่าจะไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวครับ เธอน่าจะมีพวกคนอื่นๆ ที่จะตามมาเหมือนกันครับ เพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยมีการเปิดให้เราเห็นยานอวกาศลำใหญ่ครับ ใหญ่มากเลยกำลังลงมาจากชั้นบรรยากาศครับ แล้วก็พุ่งตรงมาที่ดาวไอ้ที่มี Prentice Town อยู่ด้วยเหมือนกันครับ
A hundred. Two hundred.
Thousands.
โดยรวมเนี่ย ChaosWalking เป็นหนังไซไฟในโลกอนาคตนะครับ ที่ฉากหลังของหนังจะดูเป็นป่าๆไม่ได้ต่างอะไรกับโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันนะครับ มีชุมชนมีคนอยู่อาศัยแต่ก็จำนวนไม่มากนักครับ แล้วก็อาจจะมีฉากแบบยานอวกาศไฮเทคอะไรแบบนี้อยู่บ้างนะครับ ความลับของตัวละครไอ้มนุษย์ต่างดาวก็เป็นเรื่องน่าสนใจ เราต้องรอดูต่อไปครับว่าไอ้มนุษย์ต่างดาวที่ปรากฏอยู่ในเรื่องเนี่ยมันคืออะไร แต่จะบอกว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวซะทีเดียวก็คงจะไม่ถูกครับ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยไอตัวมนุษย์ต่างดาวไอตัวประหลาดที่เราเห็นอยู่ในเรื่องเนี่ยตามนิยายเนี่ยเขาเรียกกันว่า The Spackle ครับไอ The Spackle เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างเนี่ยคล้ายๆมนุษย์ มีแขนมีขามีหัวเหมือนกัน แต่เป็นคนที่อยู่อาศัยในดาวดวงนี้มาก่อนครับหรือว่าเป็นประชากรดั้งเดิมที่อาศัยอยู่บนดาวดวงนี้และที่สำคัญมันมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับไอ้ The Noise ที่เกิดขึ้นกับคนบนดาวดวงนี้ครับ
I am Todd Hewitt, be a man.
ชัดเจนนะครับ พอ The Noise เนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของหนังเนี่ยเขาก็จะต้องเอาเรื่องนี้แหละครับ มาทำให้มันกลายเป็นความ thriller เป็นความระทึกขวัญเป็นความตื่นเต้นของหนังเรื่อง ChaosWalking นะครับ เท่าที่เห็นมาในตัวอย่างเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยส่วนนิดแหละครับ ที่เราจะได้เห็นเต็มๆในหนังเรื่อง ChaosWalking ครับ สุดท้ายเนี่ยถึงแม้ว่าตัวอย่างจะเปิดเผยทั้งมนุษย์ต่างดาวความลับของตัวละครวิโอลาความสัมพันธ์ของวิโอลากับพวกของเดวิดความสัมพันธ์ของวิโอลากับทอดเงื่อนไขบางอย่างที่เกิดขึ้นในหนังเรียกว่าเผยมาเยอะพอสมควรแต่ผมเชื่อว่ายังมีอะไรหลายอย่างครับที่งำเอาไว้ใน ChaosWalking ใครทนไม่ได้อดรนทนไม่ได้อยากรู้ก่อน ก็ไปเอานิยายมาอ่าน แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณอยากจะสนุกกับหนังเรื่องนี้แบบเต็มที่แล้วก็เก็บนิยายเอาไว้ก่อน รอดู ChaosWalking เต็มๆดีกว่าครับว่าเขาจะตีความจินตนาการกับไอ้เรื่องราว Post Apocalypse อย่างใน ChaosWalking ออกมาเป็นอย่างไรครับ และนี่คือทั้งหมดของ Major Trailer Talk ในสัปดาห์นี้นะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง ChaosWalking ครับ เอาเป็นว่าถ้าเขามีความคืบหน้าอะไรใหม่ๆ มีตัวอย่างใหม่ๆ ที่ปล่อยออกมาพร้อมกับข้อมูลใหม่ แล้วก็เดี๋ยวผมจีน Viewfinder จะหยิบมาเล่าให้ฟังใน Major Trailer Talk แบบนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนจะเป็นตัวอย่างอะไรคอมเมนต์เอาไว้ครับ เดี๋ยวมาคุยกัน วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Be quiet. I'm trying, I'm trying.
Fight.
Fight.